ครับ สวัสดีครับ สมิธออโตพาร์ทครับ วันนี้ AnyDesk นะครับ ติดตั้งโปรแกรม Nissan Consult ให้ลูกค้านะครับ ให้แบงก์กาลาดนะครับ อันนี้ติดตั้งแล้วนะครับ ลูกค้าติดตั้งอย่างอื่นอยู่ไปแล้วบ้างนะครับโตโยต้านะครับอันนี้ก็เลยติดตั้งนิสสันนะครับเขามี NV มี WinOLS นะครับ วันนี้ติด Nissan Consult นะครับเขามีหัวแท็กติกอยู่แล้วนะครับ ลงแต่โปรแกรมนะครับ ก็เชื่อมต่อก็ง่ายๆครับ กด VI นะครับ แล้วก็กดปิดนะครับ ก็เป็นเขียวแบบนี้นะครับ ลักษณะก็อย่างนี้ก็คือสามารถใช้งานได้กับ OpenPort นะครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้แล้วสำหรับรถ 2018 ลงมานะครับ ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ ดูได้ทุกระบบนะครับของรถนะครับ เนี่ยครับทุกระบบนะครับ มีเมนูอยู่หลายเมนูนะครับ เลื่อนไปเลยครับ 5 หน้าครับ ก็สามารถทดสอบการทำงานด้วยนะครับ แล้วก็มีรองรับทุกระบบนะครับ ตัว Learning นะครับ Learning Gear Learning Pump นะครับ Navara นะครับ อะไรก็ทำได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้ามันไม่เขียวแบบนี้ก็คือต้องต่อใหม่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมานะครับผม วันนี้สมิธออโตพาร์ทแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ